สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นี่แล้วก็เห็นหน้ากันหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่อยากให้เห็นหน้านาน เพราะว่าแก่แล้ว มาทำน้ำกัน กาแฟเหรอคะ ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ทำน้ำไปร้องเพลงไปนะลูกค้า ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยละลือคนดี นับจากที่ให้สัญญา ช้ายังเลยกี่ปี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราก็มานั่งขายน้ำหน้าฝนเหมือนเดิมปกติ นี่ก็ทำน้ำไปวัดให้คุณยายสินเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรบรรยากาศน่านอน แล้วมาซ้อมร้องเพลง นึกเพลงอะไรได้ก็จะร้องเพลงอันนั้น ไหนว่าจะคอย ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญา ล่วงมาไม่ทันสี่ปี กลับจากวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว คอยบอกตัวเองทุกวัน เก็บฝันในใจเพลิดเพลิน อกหักซะแล้วเมื่อตอนกลับมา ไหลก็ให้เขากุม มือนุ่มก็ให้เขาจับ แก้มนวลเนื้อเนียนก็ยับ ยอมให้เขาจับเขาคลำ สิ่งที่สงวนไว้รอ วันนี้โดนเขาล่วงล้ำ ส่วนพี่ที่ห่วงที่ย้ำ ความงามเขาโดนลูบไล้ ช้ำใจเจ้า ให้คอยรักเจ้า เจ้าคอยไม่ไหว พี่กลับมาตามสัญญา แต่เจ้าวิวาลาใจ หลอกพี่ทำไม ไหนว่าจะคอย เป็นยังไงคะ โอเคไหมเรามาฟังเสียงกันนะคะ